ก่อนอื่นต้องขอสวัสดีคนดูทุกท่านนะครับ แล้วก็ FC ของ K9WIN นะครับ หรือสมาชิกของ K9WIN นะครับ คือตอนนี้นะครับ K9WIN นะครับ มีกิจกรรมมาใหม่นะครับ เป็น กิจกรรมมาใหม่สดๆร้อนๆร้อนๆเลยนะ โอ้ยพูดไม่ชัดแล้วเนี่ย ก็คือกิจกรรมจับรางวัลนะครับ ซึ่ง กิจกรรมนี้นะครับจะมอบให้สำหรับคนที่ เป็นลูกค้าประจำสำหรับเว็บK9WIN นะครับ ก็คือใครที่มียอดฝากมาตั้งแต่ 500 บาทขึ้นไปก็จะได้รับเลขนะครับลอตเตอรี่นะครับ ซึ่งเลขลอตเตอรี่เนี่ยจะสามารถชิงเงินรางวัลได้สูงสุดถึง 300,000 บาทกันเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ขั้นตอนการเข้าร่วมกิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับ วิธีการก็ง่ายๆนะครับ หลังจากที่เรามี user แล้วนะครับ ให้เรา เข้ามาที่ การฝากเงินนะครับ อันนี้คือผมฝากเงินไปแล้วนะครับ หลังจากถ้าเราฝากเงินอะไรไปเสร็จแล้วนะครับ คือใครที่จะได้สิทธิ์เข้าร่วมเนี่ยเบื้องต้นนะครับ เริ่มต้นที่ประมาณนะครับ300ถึง500 บาทโดยประมาณนะ โอเคครับ พอเราเข้ามาที่รายการฝากเงินนะครับ เข้ามาปุ๊บตรง รายการฝากเงินนะครับ สังเกตตรงช่องขวาสุดนะครับ Lucky Draw Number นะครับ เห็นไหมมันจะมีเลขที่ผมฝากไว้อยู่นะครับ หลังจาก เราฝากเนี่ยมันจะมีอย่างนี้ใช่ไหมจำนวนนะครับ มีใส่จำนวนไปใช่ไหมสมมติเท่านี้นะครับ ใส่ไป ตัวเลขนะครับเนี่ยเราสามารถเลือกได้นะครับนี่ คือเป็นเลขที่เรา ตั้งขึ้นเองเลยนะครับ เลขอะไรก็ได้นะครับ ฝากแบบไหนก็ยืนยันไปเลยนะครับ เลือกแบงค์ เลือกโปรนะครับ แนบสลิปแล้วก็ยืนยันนะครับ ก็จะมาขึ้นแบบนี้นะครับ1478นี่คือเลขที่ผมเลือกไปแล้วนะครับ พอทีนี้ เราจะมาเช็ครางวัลเช็คยังไงนะครับ นี่เลขตรงนี้นะครับ มันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้นะครับ จะเช็คยังไงนะครับ ก็คือเข้ามาตรงหน้าหลักนะครับ เลื่อนลงมานะครับ จะเห็น เมนูจับรางวัลนะครับ ผมเข้าไปที่ เมนูนี้เลยนะครับ นี่นะครับ คือ Grand Jackpot เนี่ยก็คือ เขาจะเอา ตัวอักษรภาษาอังกฤษของเราตัวแรกนะครับ บวกกับเลขอีก4ตัว ถ้าตรงกันเป๊ะๆเลยอย่างเงี้ย อย่างสมมุติว่า ตัวผมเนี่ยใช้เป็นชื่อ H นำหน้าใช่ไหมครับ ตามด้วย 1478 อะไรอย่างงี้ใช่ไหมสมมุตินะครับ ถ้าสมมุติการ จับรางวัลเนี่ยมันออกแบบนี้นะครับ ผมก็จะได้เงิน 300,000 บาทเลยนะครับ แล้วก็ เนี่ยกติกาเงื่อนไขแบบว่าใครที่จะ ไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมก็เข้าไปดูได้นะครับ นี่จะมีบอกรายละเอียดทุกอย่างไว้ตรงนี้นะครับ ถามว่าการจับรางวัลนี้จะจับที่ไหนนะครับ จะผ่านช่องทางไหนนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ สามารถดูวิดีโอไลฟ์สดได้ที่ช่อง YouTube ของเราโดยคลิกเข้าไปที่นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่เลยนะครับ ก็จะมี แบบว่า จะมีคนมาจัดไลฟ์ให้นะครับ จะมีการประกาศให้นะครับว่า ตอนไหนรางวัลจะออกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามเว็บ K9WIN ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ